ชั่น
สวัสดีค่ะ เราก็จะมาทำ cocktail ที่ชื่อว่า Golden Dream นะคะ ส่วนอย่างแรกเลยคือเราต้องชิลแก้วไว้ก่อนค่ะ ส่วนผสมของ Golden Dream ก็จะมีกาลิอาโน่มี triple sec แล้วก็มีน้ำส้มแล้วก็นมค่ะ
คนโทษดีคนโทษแต่ใช้ทุกคนแต่แทนบอกกันนะ
ค่ะ เราจะทำการ shake ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ mixing glass ค่ะ อัตราส่วนผสมเราก็จะใช้กาลิอาโน่ 2 cl นะคะ triple sec 2 cl ค่ะ น้ำส้มเราก็ใช้ 2 cl ส่วนผสมสุดท้ายนมเราจะใช้แค่ 1 cl ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเทสค่ะ ไข่แตก
เร็วเนาะ ทำไมเทคเร็วจังอะพี่
เขาบอกว่าใช้เวลาน้อยค่ะในการเทสแต่เร็วแต่แรงค่ะ
ต้องอธิบายผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้เสียแต่ เส้นไหน
Golden Dream ค่ะ